จะรู้ว่ารสปลาน้ำจืดกับปลาน้ำเค็มจะต่างกันแต่ปลาอินทรีนี่
อ๋อ
กินนุ่มๆอ่ะ
อ๋อ
ต่างกันตรงนุ่มกับไม่นุ่มอ่ะ
เนื้อไม่แน่น
แต่ถ้าเราดึงมาป้ายกับปากหม้อเงี้ย
อา อา
คือมือเรากดไปไง มันจะแน่น
ครับ
แน่นไปในตัว
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ บริเวณ อ่า ข้างวัดเขตนาบุญญารามครับ มีร้านทอดมันครับ ป้าดาครับ ซึ่งก่อนเนี้ยฮะ สมัยทำงานเนี่ย โอ้โฮ ซื้อกินเป็นประจำครับ กะว่ากินเป็นกับข้าวครับ สุดท้ายกินเล่นครับ เพราะว่ามีความนุ่มหอมแล้วก็อร่อยฮะ ชิ้นดู ดู ดูชิ้นนะ ดูชิ้น
โอเคจะปล่อยอะไรคะ ยังไม่หมดจะสุกไม่ทันจ้ะ จ้ะต้องรอจ้ะ
วันหนึ่งใช้กี่กิโลฮะเนี่ย
ไม่ไม่ค่อยตรงไม่ค่อยเท่ากันทุกวันน่ะ
อ๋อครับ
ถ้าถ้าวันนี้ขายหมดเร็วพรุ่งนี้ก็เพิ่ม ถ้า ถ้าขายพอดีพอดีเวลาสักทุ่มกว่าแล้วหมดก็ไม่เพิ่มก็อยู่ประมาณยี่สิบยี่สิบกว่าประมาณเนี้ย
อื้อฮือ
ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้สามสิบยี่สิบห้า เดี๋ยวนี้คนน้อยลง
ครับ <chuckles> เริ่มขายตั้งแต่กี่โมงอะ
ตรงเนี้ยห้าโมงเย็นเจอ
อ๋อครับ
อ่าถ้าหน้าหน้าบ้านก็สักสามโมงครึ่งออกจากหน้าบ้านก็สี่โมง อยู่เลยผัดไทยร้อยกระทะไปหน่อย
อืม อ๋อครับ โอ้โฮ
<laughs>
มาไกลครับเนี่ย
อ่าเข็นมาเรื่อยๆมันจะชินไง
<laughs>
ชินหน้า
อันนี้เป็นทอดมันอะไรครับ เป็นเนื้ออะไรเอ่ย?
อันนี้เป็นทอดมันปลาแต่ว่ามาทำใส่พวกเห็ดหอมอะไรเงี้ยมาปรุงปรุงเครื่องใหม่แบบ
อ๋อ
ตามใจชอบอ่ะ <laughs> คล้ายๆของ
อ๋อ
เอาสูตรคนโบราณอ่ะ
อ๋อครับ
มาทำมันจะนิ่มไง
อืม เอ๊ะ เป็นปลาอะไรอะ ปลา ปลากะ
นี่เขาว่าเป็นปลาอินทรีนะ
ปลากรายเหมือนกัน อ๋อ เป็นปลาอินทรี
ปลากายนี่มันต้องไปแถบนู้นเนาะแถบนนทบุรีปากเกร็ดอ่ะ
อ๋อ หมายถึงบ้านเรานี่จะเน้นปลา ปลาทะเล
อ่าตตะวันออกนี่จะเป็นพวกปลาทะเล
ปลาทะเลเสียเนาะ หาง่ายเนาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมปลาอินทรีแล้วก็เขาเรียกปลาอะไรน้ำดอกไม้เหรอ
อ๋อ ปลาน้ำดอกไม้ ปลาสาก
นั่นแหละอย่างเดียวกัน
เออ อ๋อ ครับ
แต่ถ้า ถ้าปลากายมันจะออกไปด้านโน้น
แถวภาคกลาง
ภาคกลางแต่เนื้อมันจะไม่เหมือนกันนะ
เออ
ถึงเขาจะบอกว่าปลากายแต่นี่ถ้าไปถ้ากินจะรู้ทันทีเลย
อืม
ว่าเขาโกหก
<chuckles>
จะรู้เพราะนี่เป็นคนทางนู้นนะ
อ๋อเหรอ
คนนครปฐม
อ๋อ
<laughs> จะรู้ว่ารสปลาน้ำจืดกับปลาน้ำเค็มจะต่างกัน
เออมันต่างกันยังไงครับ
ปลากายเนี่ย
ครับ
เนื้อมันจะออกกระด้าง
อ๋อ
อ่า มันพอง
พอจริง
พองพอมันพองแล้วมันมันจะเหนียวกว่า เหนียวหนืดๆนะเออแต่ปลาอินทรีนี่
อ๋อ
กินแล้วนิ่มๆอ่ะ กินนุ่มๆอ่ะ
อ๋อ
มันจะต่างกัน
ครับ อ๋อครับ
ต่างกันตรงนุ่มกับไม่นุ่มอ่ะ ยาวเท่าไหร่
ไม่ค่อยได้ดูอะไร
เขาจะดูของเขา อย่างนี้เล่นโทรศัพท์ก็ไม่เป็น
นี่ทำคนเดียวเลยใช่ไหมครับ
คนเดียว ตีสี่ครึ่งก็รู้สึกตัว
เริ่มแล้ว อา
แต่ตอนนี้ปาให้น้องเขาไปส่งให้ที่บ้าน เข่าไม่ค่อยดี
อ๋อ
เข็นรถ เข็นมาแล้วโดนหมาตรงตลาดพระกัดจมเขี้ยวเลยอ่ะ
โอ
เล้ยไม่กล้าเข็นรถผ่านอีกเลยกลัว <chuckles>
ทีนี้มันจะมีความเนื้อจะแน่นจะฟูแบบว่า
อันนี้เป็นที่เราปั้นเนาะ
นี่นี่จุดเด่นก็คือการปั้น แล้วก็โยนใส่เลย
<chuckles>
คือ
มันต้องกดกับข้างหม้อมันจะแน่น
อ๋อแล้วก็ปั้นให้เป็นก้อนแล้วก็โยนเข้าไปเลย
อ่าอันนี้เขาจะปลูกเขาเอง
อืม เนื้อไม่แน่น
แต่ถ้าเราดึงมาป้ายกับปากหม้อเงี้ย
อา อา
คือมือเรากดไปไง มันจะแน่น
ครับ
แน่นไปในตัว
เนี่ยครับ
ถ้าไม่กดแน่นน่ะ มันมันจะอมน้ำมัน
อ๋อครับ
อืม แล้วเวลาคนถ้าเรากดมันจะอมน้ำมัน
อ้อ
แต่ถ้าเราคนอย่างนี้มันไม่อม อืม
อ๋อ
คนงี้ไม่อม แต่ถ้าที่เขากดลงไปอ่ะ กดลงไปแล้วพอขึ้นมามันพองมันดูดน้ำมันเข้าไปไง มันต้องมีเทคนิค <chuckles>
อ๋อเป็นเทคนิคการทอด
อ่า บางคนก็
นี่ก็จะปล่อยให้เขาฟูไปเอง
บางคนก็กดลงไปแบบ
กดไม่ได้นะ
กดแล้วเวลามันพองมันดูดน้ำมันเข้าไป
อะฮะๆ
แต่ถ้าเราคนอย่างนี้ มันพองของมันอยู่ มันไม่ได้ยุบลงไป มันก็จะ
อา
อยู่เงี้ย อยู่แค่ผิว
เออๆๆช่วงที่ถ่ายเนี่ยหกโมงนะครับยังมี อ่าลูกค้ามาอยู่เรื่อยๆ
จะมีช่วงห้าโมงกว่าหกโมง
อืม
เสาร์อาทิตย์ก็จะช้าหน่อย วันธรรมดาก็
อ๋อ
เขาจะมาเป็นมุงเป็นทางพักๆอ่ะ
ครับๆๆโอ้โฮ
เป็นบางทีที
ขายมากี่สิบปีแล้วครับ
สามสิบกว่าปีนะนะ
สามสิบกว่าปีที่
ก่อนไฟก่อนไฟไหม้ริมน้ำนะ
โอ้ก่อนไฟไหม้
เออ ก่อน
โอ้โฮ
ตอนตอนแรกๆอ่ะคือจะเอาของป้าเอิญ
อ๋อครับ
เคยอยู่กับป้าเอิญ
อืมๆ
อืม
โอ้ยชิ้นเบ้อเร่อเลย
ตั้งแต่พศประมาณพศยี่ ยี่แปดยี่เก้าอ่ะ
โอ้ยนานมากนานมากฮะ
อ่าประมาณนั้นแน่
<chuckles>
เอาทอดมันยี่สิบครับ
ครับผมสอง
ก็นานๆมาทีครับ
อ๋อนานๆมาทีอืม
ใช่ครับ วันไหนหิวๆก็มา
อืม
หนูเท่าไหร่ลูก หนูเท่าไหร่ลูก
เออยี่สิบครับ
ยี่สิบ หนูใส่เลยแล้วหนูแยก
ราคาขาย ราคาขายจะขายเป็นเป็นยังไงครับ
ชิ้นชิ้นละสองบาทจ้ะ
ก้อนชิ้น อ๋อชิ้นสองบาท
ยังไม่ขึ้นราคายังราคานี้อยู่
อืม
แต่อาศัยว่าถ้าซื้อยี่สิบไม่จะไม่แยกแตง จะใส่ไปกับทอดมันเอาไม้ไหมลูก
อ๋อ
หนูเท่าไหร่ลูก
แต่คนส่วนใหญ่ต้อง ถูกใจชอบทานชอบกินเพราะอะไรฮะ
รสชาติดีครับ
นะฮะ
อืม
อ๋อ
จ้ะ
แล้ว อุดหนุนมานานนะฮะ
เอาแฟนมาซื้อประจำของเช้านี้
โอ้เหรอฮะกี่ปีครับที่ที่ที่กิน
โอ้นานแล้วนะครับ
<chuckles> นี่ส่วนนี้เป็นน้ำจิ้มอะเนาะ
น้ำน้ำจิ้ม มันมี ขนาดเล็กขนาดใหญ่
ครับ
อ่าสี่สิบห้าสิบอันนี้ ถ้ายี่สิบสามสิบก็ถุงเล็กกว่าหน่อย
อืมเป็นน้ำจิ้มมันเหมือนอาจารย์ไหม หรือเป็น
ก็มันก็จัดเนี่ยเอาไปเค้ากับแตงแล้วก็แหนมทอดมัน
ครับ
แต่บางคนก็เอาไปจิ้ม มันจะมีหอมแดง
อ๋อ
แต่ตอนนี้เราใส่ไม่ได้ไง
อ๋อครับ
เพราะมันมาอยู่เป็นหลายชั่วโมงไง
อืม
หอมแดงมันจะนั่น
แต่ว่ารสชาติก็คล้ายกัน
หอมแดงมันจะทำให้แตงเน่าแตงเสียเร็ว
อ๋อ
จ้าพอดีเนาะขอบคุณค่ะ
เชิญชวนมาซื้อได้ครับเจอป้าได้ที่ไหนครับ
ก็ตรงเนี้ย <laughs> ห้าห้าโมงก็อยู่ตรงเนี้ย
นะ ข้าง ห้าโมงเนาะ
สี่โมงก็เข็นออกจากบ้านบ้านอยู่หัวแหลม
อืมจากหัวแหลมมาเรื่อยๆตามทาง
เลยผัดไทยร้อยกระทะไปหน่อย
ครับแต่มาแถวนี้ดีกว่านะจอดรถสบาย
<laughs> บางคนเขาผ่านตรงนู้นจอดยาก ทีทำท่าจะจอดรถมันเยอะ
อ๋อ
เขาก็จะบีบแกไล่
อืม <chuckles>
ถ้ามอไซค์ก็ยังเลี้ยวเข้าไปหน้าบ้านได้ เพราะเทปูนไง
โอ้โหป้า
แต่รถยนต์นี่ต้องจอดข้างถนนแคบ
ชีวิตยังต้องสู้จริงๆนะฮะสู้ๆครับป้าขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะ
ครับผมได้แล้วครับ แล้วผมก็เป็นคนที่แบบ เอ่อซื้อเนี่ยนะฮะ ไม่เคยถึงบ้านครับจะแวะกิน ระหว่างทางอยู่เสมอว่าแล้วจัดเลย ว่าแล้วจัดเลย ซื้อมาได้สักพักหนึ่งระหว่างคุยกับป้าเนี่ย โอ้ยังคง ชิ้นยังคงเอ่อมีความฟูหนาอยู่ อืมอืม นุ่ม นุ่มฟู หนา นะฮะแต่ว่าเนื้อแน่น อร่อยรสชาติดีครับ ไม่เผ็ด หยุดไม่ได้ครับ ช่วยหยุดที อืม อืมเต็มปากเลยครับ หยุดไม่ได้นะครับ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ อืมหยุดไม่ได้จริง